สวัสดีครับ จากร้าน Varith Audio and Access นะครับ คันที่เห็นเป็นนะครับ เป็น S Class W221 นะครับปี 11-12 นะครับ เข้ามาด้วยอาการแบตเตอรี่หมดนะครับ ก็คือแบตเตอรี่หมดภายในข้ามวันก็คือไฟรั่วในระบบของรถนะครับ โอเค ทีนี้ลูกค้าก็jump start เพื่อขับมาหาเรานะครับ ได้ทำการแล้วเราก็ทำการแก้ไขนะครับตรวจสอบในระบบนะครับ เจอในส่วนของแซมหลังนะครับที่มีปัญหา คือเราไม่สามารถ Connect ในส่วนของ Star Multiplex เข้าไปคุยกับมันได้นะครับ ก็คือฟ้องว่าตัวนี้ไม่สามารถควบคุมมันได้แล้ว ก็คือไม่รับรู้ มันจะไม่รับรู้สถานะ on off ของรถในส่วนหนึ่ง โอเค หลังจากเราเปลี่ยนไปแล้วเราก็ยังเจอในตำแหน่งที่ 2 นะครับ โมดูลที่ 2 เราก็ทำการแก้ไขเปลี่ยนในจุดนั้นไป ทีนี้ก็จอดอยู่หลายวันแหละ เราก็เช็คให้เลเวลนะครับ ตอนนี้กลับมาค่าแอมป์นะครับ กลับมาที่ 0 0.27 มิลลินะครับ มิลลิแอมป์ก็คือต่ำสุดๆ แล้ว ตอนที่มาเราตรวจเช็คว่ามันรั่วอยู่เนี่ย กินอยู่ประมาณ 3.5 แอมป์โดยประมาณ มันจะกินอยู่ 3 แอมป์ขึ้นมา 3.5 โดยประมาณอย่างนี้ตลอด โอเค อันนี้ก็เข้ามาในโหมด sleep แล้วนะครับ มันก็จะอยู่ใน range ประมาณนี้ ก็เท่ากับว่าตอนนี้คือสามารถจบงานลูกค้าได้แล้ว เราก็เตรียมตัวจะส่งงานให้ลูกค้า ก็เลยมาถ่ายคลิปก่อน โอเค ใครพบปัญหาไฟรั่วนะครับในเบนซ์นะครับในรุ่นต่างๆนะครับ สามารถติดต่อสอบถามเราได้นะครับเบอร์ติดต่อ 0823434332 แล้วก็ 0932566541 นะครับอยู่ลำลูกกาคลอง 5 เผื่อสนใจ โอเค กลับมาสมบูรณ์ ขอบคุณมากครับ